สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องดาราเดลี่มาอัปเดตข่าวใหญ่ ข่าวฟินที่แฟนคลับอย่างเราต้องกรี๊ดบ้านแตกแน่นอนค่ะ เพราะว่าคู่จิ้น คู่จริง คู่จริงๆนั่นแหละอย่างขวัญใจของเรา หลิงกับออมกำลังจะมีงานครั้งใหญ่ ครั้งแรกในชีวิตของคู่จริง ยังไงก็คู่จริง1,000,000%เพราะว่าความโป๊ะของพี่หลิงอะทำให้ทุกคนจับได้จริงๆ
เป็นแฟนกันไม่พอจะมีแฟนคอนด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะทุกคน นี่คือข่าวใหญ่ที่ทุกคนรอคอย พวกเขากำลังจะจัดงานแฟนคอนครั้งแรกชื่อว่า Her and Her หลิงออม First Fan Con ทำไมถึงตื่นเต้นจังอะคะ คนตื่นเต้นเหมือนเราไหมอะเพราะว่าครั้งนี้คือครั้งแรกที่ทั้งสองคนจะขึ้นเวทีใหญ่ ที่แฟนๆก็รอคอยไม่ใช่แค่การร้องเพลงการเล่นเกมหรือพูดคุย แต่เราว่าบรรยากาศทั้งงานอะจะถูกออกแบบมาเพื่อแฟนๆ ด้อมๆแน่ๆพูดง่ายๆก็คือมันจะเติมเต็มไปด้วยโมเมนต์ที่เรารอคอย ทั้งรอยยิ้มสายตาหวานๆของพี่หลิงน้องออม และความอบอุ่นที่มีให้กันและแฟนด้อมๆด้วยกัน สถานที่จัดงานและก็เวลาจะจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี บอกได้เลยว่านี่คือหอที่ใหญ่ที่สุดมากๆ ขนาดศิลปินระดับโลกยังเลือกเวทีนี้ ดังนั้นบอกได้เลยว่าหลิงออมไม่ได้มาเล่นๆนะคะทุกคน ทั้งคู่เติบโตมากจริงๆ ดังจริงๆ ถึงได้มีเวทีใหญ่ รองรับแฟนๆ ด้อมๆ ขนาดนี้ ปรบมือรัวๆค่ะ วันงานก็คือวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 โอ้โห ปลายปีนี้แฟนด้อมอย่างเราทุกคนมีนัดกันแล้วนะคะ แล้วที่ใครยังไม่ได้เคลียร์ตารางรีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด แล้วบัตรจะเปิดขายวันที่ 20 กันยายนนี้แล้วผ่าน All Ticket และก็เซเว่น ราคาก็ตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไปถึง 6,500 บาท ส่วนใครที่อยากจะฟินสุดๆ ก็ต้องจัดเป็น VIP รวม 7,800 บาท หรือจะ VVIP รวม 8,800 บาท ที่มาพร้อมกับสิทธิพิเศษจัดเต็มมากแม่ ถ้าได้บัตร VVIP ก็คงจะกรี๊ดลั่นบ้านแน่ๆเลย แต่ขอเก็บมันนี่ก่อนละกันนะคะ แล้วลองนึกภาพดูสิคะ ถ้าเราได้เดินเข้าไปในฮอลล์และเต็มไปด้วยแฟนๆด้อมๆ ทุกคนพร้อมเสียงกรี๊ดเสียงหัวใจเต้นแรงๆ ไฟบนเวทีดับลง แล้วเสียงกรี๊ดดังสนั่นทั้งฮอลล์คือภาพแรกที่เห็นก็คือหลิงออมเดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้มหวานๆสดใส โอ้ยเพื่อนๆ แค่คิดก็ขนลุกแล้วว่าคงจะฟินมากๆแน่ๆเลยอะแค่ได้เห็นหน้าพวกเขาร้องเพลงต่อหน้าแฟนด้อมๆ ได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดจริงๆ ได้เจอโมเมนต์หวานๆบนเวทีแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะทุกคน ตั้งแต่มีข่าวนี้ออกมาโซเชียลก็แทบแตกเลยแม่ เต็มไปด้วยแฮชแท็กหลิงออม First Fan Con แฟนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือของขวัญปลายปีที่ดีที่สุดและล้ำค่าที่สุด บางคนก็ติดตลกนิดๆ ใครไม่ไปถือว่าพลาดนะ ของแท้ต้องเจอกันที่ Impact เท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆด้อมๆอินมากไม่ใช่การแสดง แต่มันคือความน่ารักระหว่างคู่หลิงออมกับแฟนๆด้อมๆ แต่มันคือการบ่งบอกว่าเรามาไกลขนาดนี้แล้วนะ จากวันแรกที่เป็นคู่จิ้นเล็กๆ จนวันนี้มีแฟนคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ของตัวเองแล้วอะโอ้โห พูดแล้วน้ำตาคลอเลยอะเพราะว่ามันคือความฝันของทั้งคู่หลิงออม และก็เป็นความฝันของแฟนๆด้อมๆด้วย สรุปเลยนะทุกคน แฟนคอนเสิร์ตของหลิงออมจะจัดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เปิดขายบัตรวันที่ 20 กันยานี้แล้วนะ รีบไปเลย ราคาบัตรก็เริ่มตั้งแต่ 1,500 บาทถึง 6,500 ส่วน VIP ก็ 7,800 ส่วน VVIP ก็ 8,800 ใครที่เป็นแฟนๆตัวจริงต้องรีบไปจองให้ทันนะคะ แล้วถ้าใครพลาดก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่แหละคือข่าวใหญ่น่ารักที่อยากจะมาเล่าให้ฟังมาส่องให้ฟัง ใครกำลังที่เก็บเงินอยู่ก็ขอให้ได้บัตรสมหวังทุกคนนะคะ แล้วถ้าใครนั่งใกล้ๆเวทีสุด อย่าลืมแบ่งลมหายใจของหลิงออมมาให้เพื่อนๆส่องดาราเดลี่ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ส่องดาราเดลี่ขอไปเก็บเงินจองบัตรก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ